นะฮะ คือเราเวลาเดินทางเราก็ชอบเรื่องดราม่าในระหว่างการเดินทางเพราะว่ามันทำให้เรามีเรื่องเล่าเนาะ แล้วก็ตอนสองเงาในเกาหลีอะฮะ คนก็จะแบบว่าผมรู้เรื่องแล้วเพราะว่าผมอ่านหน้าสุดท้ายก่อน <laughs> แอบโกงในการอ่านบทจบก่อนเพราะฉะนั้นกูรู้เรื่องหมดแล้วเว้ยมึง spoil กูไม่ได้
แล้วมันก็เป็นหนังไปเลยด้วยซ้ำ
ใช่ ผมก็เลยคิดว่าในเมื่ออย่างนี้เหรองั้นไม่ยอมเว้ยผมก็เลยเริ่มบทแรกของทรานไซบีเรียเล่มเนี้ยด้วยการเอาฉากจบมาขึ้นเลย อยากเอาชนะคนอ่านไม่รู้เป็นไรเนาะผมเอาฉากจบมาขึ้นเลยแล้วผมก็บอกเลยว่า
คือบอกหมดว่าตอนจบเป็นยังไง
บันทึกหายครับ คือผมไม่จะเป็นบันทึกจดติดตัวเอาไว้ตลอดทั้งทริปจะเขียนนู่นเขียนนี่สุดท้ายบันทึกแล้วมันน่าหายตอนขึ้นกลับสนามบินนะฮะหาย กล้องถ่ายรูปโดนขโมยด้วยกล้องดิจิตอลหายไปอีกเหลือแค่กล้องจากกล้องฟิล์ม แล้วก็ได้ตอนจบผมเพราะฉะนั้นหนังสือเล่มนี้มันก็เลยเป็นหนังสือที่ ถูกเขียนขึ้นมาใหม่จากความทรงจำตอนนั่งเครื่องบินกลับมาฮะขอถุงอ้วกเขาอะฮะขอมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะแล้ว
ไม่มีกระดาษ
ก็เขียน ไม่ใช่กระดาษปากกาก็ไม่มีด้วยพี่คือทุกอย่างมันอยู่แพ็คของไปหมดแล้วนะฮะ
ต้องถามคุณพี่เชนให้เขียน
ใช่ ขอแอร์เหมือนกันครับ
อ๋อ
เพราะว่าที่ร้านขายของที่ไหนก็ปิดหมดแล้วไม่มีของขายคือขอแอร์ทั้งปากกาขอยืมปากกาแล้วก็ขอถุงอ้วกไปด้วยนะฮะ มีภาพอยู่ในเล่มนะฮะไปดูได้ แล้วก็ สิ่งหนึ่งคือมันก็ได้ความทรงจำมาแต่ว่าคุณรงวงสวรรค์ได้บอกว่าให้ทำสารคดีดีๆ ผมก็ต้องกลับไป research ใหม่หลายๆเรื่องนะฮะ